สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟซี แฟนคลับ เซียนป่วงตีนเปิ่ม ลำเพลิน OFFiCIAL อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ห้วยอยู่คลองอยู่หนองอยู่บึงคือเก่าพี่น้อง สูบน้ำใส่ข้าวโพดอีกแล้ว เต็มบ่เป็น ให้เต้าบอยกับเต้าทีม ลูกพ่อโต้งแม่ปี เบิ่งซอยน้อง คาดลงใหม่ แปลงบ่งามก็เลยจะเอาอันคาดเฮ็ดเอา รอต่อสปริงเกอร์ก่อนพี่น้อง มันจั่งสิเคลียร์ดินได้ดี อีปูหลายหลาย ข้าวโพดซุมฝ่ายนี่เกิดแล้ว ติดออกสอดหน่อแล้ว ในไข่แล้ว แต่ว่าฝ่ายนี่หัวแต่หยอด เมื่อก่อนอาจจะเอาน้ำใส่มันหึม เพราะในมันไข่แล้วก็นี่สิโป่งฮากพี่น้อง เป็นยอดข้างๆ คูไปจั่งซี้ <coughs> ยามมื้อแลงอีปูออกบัดนี้ เขาก็มาหาไต่อีปูกัน เขียดโม่ก็เต้นดงเด้งดงเด้ง จกมาตั้นซอยอ้ายตัวหนึ่ง ตาบอย สะออนไม้ไผ่ สะออนไม้ไผ่ผู้ไปตัดให้ว่าซั่นดอก จนบ่สมเงิน 200 ซื้อเพิ่นว่าซั่นดอก
บ่ต้องริแหนงแม่ เอาเป็นลำมาเลย
จั่งว่า
บ่ต้องอัน
ให้มันไหลมันหาดหมู่นี้โลด
กดลงมันนั่นแหละ ลงที่มันบ่แม่นข้าวโพด ตัดเอาแล้วบ่ต้องริ บ่ต้องริใบ บ่ต้องริยอดมันแม่ เอามาเลย
จั่งว่านั่นล่ะ ก็เลยว่าลาว แม่ว่าซั่นดอก เว้ากับแม่เย็นแมว โอ้ย จะแม่นอัน ลูกซื้อไปจนบ่สมเงิน 200 เอาให้ลูกอีกแหน่เด้อซั่นดอก บ่มาเบิ่งนำเขาเว้ย พะนะ
ตัดแล้วบ่ต้องริ บ่ต้องตัดหางมันแม่ ตัดปลายมันแม่ มามัด มัดเลย บ่ต้องติดกับกินยาก ไปล้อมป่าหญ้ามัดเลย กวดห้อง กวดห้องมันไหลไป
นี่ขอต้อนบ่ล่ะ มันสุบกันได้อยู่ดอกกัน ปลายมันนั่น ตัวนั้นมันแตกน้อยเดียว พันใจเต้าบอยเนาะ
<laughs>
ยังก่อ อันใด เฮ็ดเอาตัวลูก อันเอาตัว พอ พ่อข่อยเด้อ เทวดาน้อยข่อย นี่เด้ เทวดาเด้อนี่แม่เอ้ย
เทวดาของพ่อนี่ เทวดาของแม่
นี่สูบได้บ่ลูก ผมเอาขอต่อไปไว้ทางพุ้นเหรอแม่ หม่องสูบแม่ หม่องสูบอยู่ทางพุ้นแม่ หม่องสูบแม่ พุ้นแม่ นี่แม่ เจ้าของเอาเข้าไปใส่ตัวนี้แหละแม่ ไว้ทางตัว เออ ไว้ แม่น แม่น เราเอาตัวนั้นมาสูบตัวนี้ตัว เออ เอาตัวนี้มาสูบ เออ ตัว เอาเฮ็ดไปลูก เฮ็ดไป อีกสองสามมื้อก็ได้กีตาร์แล้ว
นี่แหละเพี้ยนอยู่
สูบกันได้บ่ คือบ่ทางขอต่อพุ้นมา เออ บ่แล้ว
คันไปตัดบัดนี้อย่าตัดปลายเด้อ มันจะมามัดนี่ ใส่กันเลย ออกมาเป็นหมดลำเลย
มื้อเช้าเราก็ว่าอยู่ คันบ่ว่าบ่สมไปเอาอีกเด้อนะปวง เพิ่นว่า
ไปตัด พอนอกๆ แล้วมันดึงง่ายเอาโลด หดยากยากหลายคนเนาะ
แล้วว่าอยากเอาให้เขาเอาลงพุ้นล่ะ มันขึ้นโคนอิหยังแล้วว่า ก็เลยว่า คันสิให้เขาลงอยู่ คันว่ามันขึ้นโคนสิให้ซื้อเฮ็ดหยังซั่น ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> เอ้า ก็ว่าซื้อเนาะ พะนะ
มันตัดยาก คนก็ตัดสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ
แม่น
สูงขึ้น ผู้ใดไปขอแบบอันใดง่ายก็ตัดเอา
เอานั่นใส่อีกบัดนี้ เอาท่อนั่นใส่อีก
เดี๋ยวมาทางนี้ครับผม
ให้มันไหลเป็นหน้าก่อน
หันหน้าไหม หันหน้ามันคือไหม
ในข้าวโพดฟูน้ำอยู่ว่าซั่น เขาถมส่ำใดส่ำหนึ่งแหม
มันดินแห้ง
เออ บัดนี้มันนั่น เอาน้ำใส่มันฟูน้ำอยู่ มันจึงสิได้สามอีกบัดนี้แถวสระน่ะ <laughs> ให้ดินมันแกบก่อนจึงสิสาม
มันเกิดมาเป็นต้นได้ สามจังไรเทียน
จังว่า มันในซุ่มไหลไปนำน้ำจังสิไปเกาะใส่แน่แล้ว <laughs> บ่สนะแต่สิสับถิ่มแล้ว
แต่ว่ามันก็ ถ้ามันนั่นมันก็สิติดขึ้นอยู่เด้
ติดอยู่ทางไฟนี่ติดแล้วนั่น
ทำเมื่อวานนี่
เมื่อเฮ็ดกับอันบอย มื้อเขามาถ่ายอันตะกบ
แต่กี้มันดินซุ่มเนาะ
แม่น มันบาไว้หลายมื้อโพด ตอนเขามาปั้นให้ทีแรกอะมันพอปลูกแล้ว
มันดินพอดีพอดี
เออ บัดนี้มันค้านอันซ่อมอันนี้ละ ซ่อมไร่สดมื้อหันนี่ละ
มันเลยผ่านไปหลายมื้อ
ดินมันเลยกล้ามคักบัดนี้ เป็นโคโลเคเลได้บัดนี้ กล้ามไว้แล้วว่าไถยกร่องขึ้น ว่ามันสิเปียก มันเปียกอยู่ เปียกแบบกล้ามๆ แบบแข็งๆ นะ จังซี่แล้วนี่
มันเป็นดิน มันเป็นดินแห้งแล้ว
ทรายผสมเหนียวเนาะ มันนี่เละ ก้นตะหม่องใดน้ำไปยาก ก้นให้มันไหลไปใส่กัน ให้มันแล้วเป็นหนาเป็นหนาซะ
ก้นตามร่องนี่ล่ะ ร่องนี้ก็ไป ร่องไหลบ่ไหลก็
บ่คือดินอยู่ทางบ้าน คันได้เฮิม เฮิมเป็นอาทิตย์บ่ แม่น บ่ได้มาลำไรกับมันอีกเด้ คันได้ใส่เทื่อหนึ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าพุ้นเด้จั่งสิมาใส่อีก
มันแพงเนาะ
แม่น
โลจักบาทนั่นก็ นั่นก็โพด
โอ้ยแม่เอ้ย เบิด ถ้าข้าวโพดนี่เบิด ทั้งข้าว ไอ้ข้าวเหนียวกับกินหมูเหลียงนั่น เบิด 2,000 แม่
จักบาทไหน
เออ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ายจักหน่อยพุ้นล่ะจั่งสิเข้าไปซ้อมนำหมู่ ซ้อมก็ซ้อมแม่งตะไว ไปเบิ่งก่อนดอกหว่า ถ้าเทื่อว่าจั่งได้หยังไปโฮมกันก่อนล่ะหว่า <coughs> แต่ว่าหางเคียงซ้อมแล้ว หางเคียงกำลังหลั่งเข้ามาหลายพี่น้อง เป็นตาเบิ่ง ตาเบิ่งปีนี้ เป็นตาเบิ่งงาม มีแต่พอต่อแอะแตะ เอาพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ติดตามไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวโพดสิงามบ่งามก็ได้ เอา สาธุพี่น้อง ถืกเลข ถืกหวยรวยเบอร์เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ